ป้าตือสวยจังเฮ้ยเธอ อยากเห็นดวงตาป้าตือทำไมป้าตือใส่แว่นตลอดอะไม่มีทางค่ะเธอ ยังไงก็ไม่เห็นดวงตาฉันแน่ๆ คนน่ะจะชอบถามมาเม้นตลอดเวลาเลยว่าทำไมฉันใส่แว่นทั้งวันทั้งคืนคุณขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ แต่เธอคนชอบถามฉันนะเนาะว่าทำไมใส่แว่นทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา และเอาเวลาที่ไหนในการพักสายตาไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันมีตัวช่วยที่เลิศขนาดนี้เธอ ฟูริ 4D Smart Eye Massager จ้ะ เครื่องนวดตาอัจฉริยะ <laughs> เธอความเก๋ไก๋ของเขานะคะ เขามีระบบประคบอุ่น เหมือนใช้ลูกประคบมาประคบดวงตาเลยจ้ะ ประโยชน์จัดเต็มมากเธอบรรเทาอาการเมื่อยล้า เพิ่มความผ่อนคลาย กดจุดตามหลักการฝังเข็มแบบศาสตร์ของคนจีนเลยนะจ๊ะ นวดรอบดวงตาไปจนถึงขมับ และมีการทำงานได้ถึง 5 โหมด เหมาะกับทุกสภาพรูปหน้าเพราะอะไรหรือเปล่า เธอสายของเขานะจ๊ะ สามารถปรับได้พกพาสะดวกด้วยจ้า เข้ากับรูปหน้าทุกคนเลยจ้ะเธอ มีเสียงดนตรีด้วยนะจ๊ะ ความสุขมีจริงเธอสวรรค์อยู่ที่บ้านเรานี่แหละจ้ะเธอจ๋า นี่เธอเวลาทำงานเยอะนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องดวงตาทำงานหนักต่อไปแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้ราคาที่มาช่วยให้เราผ่อนคลายนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะเธอฟูริ 4D Smart Eye Massager นะคะ เครื่องนวดตาอัจฉริยะเลิศฟูริเธอมันเลิศฟูริเธอคือเลิศบ๊ายบาย